อากาต้องตั้งใหม่สูงพี่น้องผู้ปันแห้งคารองโตั้งเสียงในเข่าคำขึ้นในก็ต้องเมียนอยู่ในคำขึ้นวันที่เสารสามเรือนทวนเก่าปีซอยเสาหาปีได้ซอยหนึ่งปากไปสิบเก่านีในข้าวถี่มาต่อแต่ใครในพี่น้องเขาข่าวเงาเกี่ยวกับ,กบเรย่องอันเป็นลองอ่าตีตั้งเกยงใหม่พอดตอนหนึ่งในคานอพี่น้องเขาคานองอันเป็นตั้งแต่ในวันที่เสา ต่อถึงในวันที่๙๓๓บ้านีบ้นมาในในคณะพี่น้องของคณะเกี่ยวกับโดยลองผ่าตั้งจนาตีปริตเจตวนไม้ฮาเขาในคณะไล่กวดล่างตีงับอันนั้นแห่งการเตียนเปิือนอันเตียนเปิือนอําหู้จอมลองเฮ็ดสร้างเตียนใต้เขาหมังกาอใต้เฮาหมังกลุ่มเฮเล่าเขาวบากุเกาะในคณะคาอขาบากุเกาะในอันดีลีก็มีในเฮาคาบาหังกันในข้าวก็มาให้งานเกี่ยวกับโดยรองข่าวงาลองอันเป็นเตมีเตมันเกยในคณะ ป่นมาสามสีวันในในคานองยอบไลกว่าสองปากไปในคานะ,ะนะสองปากก็ไปอันเป็นผายตั้งกวาดล่างอ่าหรือว่าลาวาก้าในะคานอลาวาก้าตั้งจีตอนไมฮ่าในกอกวาดล่างติทิวาวาในคานะใน้าตั้งสามสีวันในในกอไรลกว่าสองปากไปในะคะ่ะออ่าก็เพื่อแจ้งนันแลในตั้ง กวนเตียนมีแคปโทนเนาและสังกวนอันอันมีแคปโทนเนาในก็หลดลอันกันฟังอยู่ฟังกินกากลางคํากลางคึ้นในก็ให้ป้าพาสปอร์ตหรือว่าป้าแคปโทนเนาติดตัวตาเสในคณะอันเป็นเตียนข้าวลัดความจับแลบหรือว่าลัดความลิงในในกพี่น้องกเขาก็ฮู้อยู่ในคะย้อนว่าย้อนว่าลองเฮ็ดสร้างใต้เฮามังกและลองเฮ็ดสร้างอ่าล้วนใต้เฮามังกลุ่มในคะอันน พรอย้อนมันมาเย่ากับไม่ขนาพรอย้อนมันตุ้มเต่อไพลาตุ้มเต่อเตียนเปิ้ลมาหากินเฮ็ดเลี้ยงต้องอันเปิ้ลมาเฮ็ดการอ่ารวยสุดจริตเฮแล่เฮ็ดการหากินเลี้ยงต้องตาหน้าเฮนตาเย่บนนั่นในกับไม่ตุ้มเต่อตุ้มย้อนเย่าในก้นเจ้าจ่าเตียนอ่ะมีวัดมีวายเจ้านั่นในเก็อยู่อยากกินอยากเย่าในพี่น้องไอ้เกาะเขาก่ะเปิ้ลเดนเนี่ยเปิ้ลเตยขัดใจกวาดล่างในขนาเปิ้ลเดยขัดใจกวาดล่างอ่าในเจตอนหมายหาในในเก็อ่าอัมบาเตียนอ่าจุ้มเกาสามโตนั่นในเก็ หญ้ากว่ายาวเนี่ยขนาดจุ่มเกาสันตัวในกองเนี่กว่ายาวเนี่อ่าแต่มีอยู่สามสิบปลายในขนาดในจุ่มเขาในคาบานอปีโนเขาขนาดเราก็อันเป็นภายดังจนาตีก็หยุ่มยำบ่าแต่มีแทงต่างหมู่ต่างจุ่มอยู่ในกรเป๋าแจ้งนันแลในกลางคำกลางขึ้นมาในภายดังจนาตีปริ๊ตั้งผายมั่งจึงไข้เขาในกอกวัดล่างเตติวาวาในขนาดปิโนเขาขนะเอ่อขนในกอเขากอไขคผักปันปีโนไอกอกเขาจอยบุญเพกว่านางฮือแลอ่าลอง บรรดาเมืองนาอยาปีให้มันมีลองเกี่ยวกับโดยลองไปเสนาปัญหาอันเป็นลองจูเสียงลู่อันเป็นลองอจูเสียงใต้เฮาไหลลู่จางไหนเทียงในเขาก็อยู่ดีในเสยย้อนติ่ติวาวาในคาะอันกำหนดสุนมาไายหลาติอยู่อยากกินใจในเข้าห้าปีน้องใต้เหมือนกันกล้วยในคณะปีน้องปีนอออนะ้องเขาคนะอําเปื้อนอําอ่าเปื้อนต่างหมู่ต่างจุม้มกอมมาเหลือล่อนจ้มเฮ้าข,ขาหล่อนอะออันนี้ก็ เปิ้นว่าไต่ในเก็เฮาหาพี่น้องไต่ในเย่าในอยู่หยากกินใจเต๊ะวาว่าในคณะอันเป็นหลายๆวันมาในในเก็อยู่ทีภายทั้งเจ้าหน้าที่เขาก็กดเจ็เท้าแฮงอัว่าติเป็นตั้งจีเวงเกียงแลาวเจดอนเกียงใหม่จึงไทยในในเก็อ่าเฮาแฮงเต๊ะวาว่าในคณะเขาก็ไคยผักปันหมอกกันในก้อยกวนในคณะไม่สูงมดังเสียงในคณะสังวาลต์พี่ลัดเปิงกว่าโคไลย์โฮไลก็เช่นต่อปล่อยวางควางบันเขาเสก้ำในเขาบูดาในเขาเงาในก็เขาก็ด้ย่างกึ่ดหรือไว้กันนันก่อนในคณะไม่สูงฮะ